สวัสดีครับนะครับ วันนี้อยู่ที่สลุงคำควายไทยนะครับ เป็นเคสน่าจะสุดท้ายแล้วแหละนะครับ พามาชมน้องสมบัตินะครับ เป็นลูกคอกนะครับของสลุงคำควายไทยนะครับ แม่เขาแล้วก็เป็นส่วนพ่อนี่เป็นทายาทของเป็นช้างอุดรนะครับ อันนี้ก็คือทายาทช้างอุดรที่เราเคยถ่ายให้ชมกันนะครับ น้องอายุน่าจะ 5 เดือนเศษๆนะครับ ตอนนี้ส่วนสูงน่าจะมี 115 แล้วนะครับ ถือว่ามาดีก้นดีนะครับ ก้นดีตัวดีเลย แล้วก็คออะไรมาหมดแล้วนะครับ น้อยนักนะครับที่จะเห็นลูกช้างอุดรที่มีลักษณะคอแบบนี้นะครับ คอแล้วก็อกไหล่กว้างมากๆนะครับ แต่ส่วนสูงเนี่ยเข้ามาอยู่แล้วแหละครับ ลูกช้างอุดร แต่ตัวนี้ก็คือจำม่ำนะครับจำม่ำดูคอ ดูคอดูช่วงอกนะครับ แล้วก็ตัวยาวๆเลยตัวนี้ นี่เดินโชว์ตัวในลูกครับ นี่ดูขาสำคัญคือก้นนะครับนี่ก้นดีมากนะครับ ท้ายดีมากนะครับควายตัวนี้ จะเข้า 6 เดือนนะครับ พัฒนาการดีมาก นี่หล่อซะด้วยหล่อซะด้วยนะครับนี่โอเคส่วนนี้พี่ชายเจ้าบุญลือนะครับ อันนี้เป็นก้าวเจริญนะครับก้าวเจริญ ต่างกันน่าจะประมาณ 1 เดือนหรือครึ่งเดือน อันนี้สูงน่าจะ 130ละนะครับน่าจะ 130 120 ประมาณนี้น่าจะสูงกว่าประมาณ 10 เซนนะครับคนละทรงคนละสไตล์นะครับแต่ละตัวโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของเดินทางกลับนะครับ วันนี้มาดูแลสุขภาพนะครับทำโปรแกรมวิตามินบำรุงให้แล้วก็เปลี่ยนเชือกกระพายเด็กๆที่สลุงคำควายไทยครับคลิปยาวเราจะลงใน 2 ช่องทางก็คือYouTube แล้วก็ Facebook จะมีตัดลงไปลงเรียวบ้างนะครับ อาจจะเป็นช่วงต้นเนาะนะครับฟาร์มนี้อยู่ไหนอยู่ที่ตำบลอุทัยสวรรค์นะครับ ก็อยู่หนองดานแหละพูดง่ายๆนะครับอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเป็นฟาร์มมาตรฐานอีกฟาร์มหนึ่งแล้วก็มีแม่บล็อกสวยๆลูกควายสวยๆหลายตัวเลยเหมือนกันนะครับโอเคคลิปนี้ลาไปแล้วเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ทางแฟนเพจหรือทาง Facebook แล้วก็ YouTube ก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ คลิปนี้ผมลาไปแล้วเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ